โอ้โห เรามาตามอนาคตของดาว TikTok นักเตะคนนี้หน่อยนะครับสำหรับเจสซี่ลินการ์ดนะครับลินการ์ดเหมือนว่าจะซ้อมดีครับสอได้สัญญาใหม่จากอัลอิตติฟาคซะด้วยในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ เจสซี่ลินการ์ดครับมีโอกาสได้สัญญาจากอัลอิตติฟาคครับหลังนักเตะทำผลงานช่วงซ้อมแล้วก็เกมอุ่นเครื่องได้ดีมากๆเลย ลินการ์ดในวัย สามสิบ ปีครับไม่มีทีมเล่นตั้งแต่แยกทางกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงจบฤดูกาลที่แล้ว แม้ลินการ์ดครับมีการเดินทางไปซ้อมกับเวสต์แฮมขุนค้อนนะแต่สุดท้ายเวสต์แฮมไม่ได้มอบสัญญาให้กับเขานะครับจนลินการ์ดต้องเดินทางข้ามทวีปไปซ้อมกับอัลอิตติฟาคในลีกซาอุดิอาระเบียตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ล่าสุดเจสซี่ลินการ์ดครับได้โอกาสลงสนามในเกมอุ่นเครื่องเจอกับอัลคาดิยานะครับเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยเกมนี้ลินการ์ดทำประตูให้กับทีมซึ่งผลลงเอยด้วยสกอร์ สองสอง นะครับเสมอกันไปเลยทำให้สื่อในยุโรปมองว่าผลงานที่เกิดขึ้นอาจจะเข้าตาสตีเวนเจอราร์ดนะครับกุนซือใหญ่ของอัลอิตติฟาคซึ่งตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องการมอบสัญญาให้กับเจสซี่ลินการ์ดนะครับอือหือ หากทุกอย่างเป็นไปตามนั้นเนี่ยลินการ์ดจะกลายเป็นนักเตะอังกฤษคนที่สามในทีมของอัลอิตติฟาคนะครับต่อจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็ดิมาไรเกรสรวมถึงนักเตะจากยุโรปอย่างจอร์จิโยไวนาดุมแล้วก็มุสซาเดเบเล่ด้วยนะครับอือ นั่นแหละครับต้องมาตามสำหรับอนาคตของเจสซี่ลินการ์ดว่าจะได้รับสัญญาใหม่จากอัลอิตติฟาคหรือเปล่าจะได้มีทีมเล่นแล้วหรือเปล่านะครับหลังไปลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนะครับให้กับอัลอิตติฟาคมาแล้วผลงานดีแจ่มแมวแวววับเข้าตาสตีเวนเจอราร์ดนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยต้องมาตามอนาคตของนักเตะดาว TikTok อย่างเจสซี่ลินการ์ดกันยั่วๆเดียวๆเลย